แจกขนมกัน อันนี้ไปให้ยายกลมก่อนสามบ้านยายกลมสาม นี่วิ เอาให้ขนมแม่ชีมา ได้คนละอัน เดี๋ยวไปให้อิงด้วย อันนี้ของยายกับไอวิ ไอวิสองยายหนึ่ง ไม่กินเหรอ ไม่กินเหรอ ยายเอาขนม ขนมมาจากเชียงใหม่ อร่อยนะ
อร่อยนะเป็นยังไงอร่อยนะ
กินดูสิ ไม่มาอีกเหรอเรากินดูแล้วค่ะ จับอะไรข้างนั้นน่ะ อ่ะ ใส่ตะกร้าไว้เอาไว้กินกับข้าว จ้ะไปไปก่อน หลายคนอ่ะ บนรถนะ นี่บ้านแม่เติ้ลสามคนนะ
จ้าขอบคุณค่ะอะไรคะ
ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี ฝากมาให้
อ่าตัวขอบคุณค่ะ เออ
เอาเอาไป
ขอบคุณค่ะอยู่ดีมีแหงด้วยค่ะ
ค่ะไปตาเบิดมา บ้านไอ้เงาะสามบ้านตาเบิดสาม เอาขนม
อ้ามาแต่ข้อหนึ่งเข้าไปชี้จ่าใช่เลย
สาธุ
สาธุเด้อ
เดินแจกบ้านบ้านเลยนะ พี่ อยู่ด้วยกันไหมเนี่ย หาเสียงนะหนูมาหาเสียง
เรียกอะไร
ให้สามอันเด้อบ้านป้าต้อย แม่ชีฝากมาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ
บ้านป้าบุ๋มสอง
ไม่กินสิ
ขอบคุณค่ะ
ขนม
ขนมไส้ไข่เค็มไปเอามาจากไหนเยอะจัง
จะได้มาแจกขนมกันหน่อยกัน
เอามา
หาเสียงอนาคตข้างหน้าเพื่อจะได้เป็นนายก ในกลับมาบ้านผู้ใหญ่นะคะ เอาขนมมาให้ กี่คนอยู่บ้านไม่กี่คน ห้าคนใช่ไหม
ไป ห้าคน
ห้าคนให้คนละอันนะ
เอออยู่ถ้าบางเวียนเดินยาเดินทางเขามีลูกกว้างลูกฝางเด้อมันจะเรื่องกันเด้อ
นี่กี่ สาธุอันนี้บ้านผู้ใหญ่นะน้องปุ้ยค่ะห้าคนห้าอันขอบคุณค่ะได้กินกันทุกคนไง ค่ะขอบคุณค่ะป่ะ อันนี้เรามาบ้านน้องโอโต้นะคะบ้านอยู่ตรงนี้สามหลัง บ้านพี่กบบ้านลุงไหวแล้วก็บ้านโอโต้นะคะ อืม อยู่ไกลเขาเลย ไม่รู้คุณน้องอยู่บ้านหรือเปล่า หรือว่าเขาไปไหน ลมเย็นนะอยู่ข้างนอกเงียบกริบบรรยากาศดีมากนะคะ ถ้าไม่อยู่ก็ให้เขาเช้านะ ไปไหนแล้ว อยู่บ้านยายหรือเปล่า อันนี้บ้านลุงไหว เออกบอยู่ไหม พี่น้องกันหมดบ้าง ทำอะไร ทำอะไร <laughs> ไม่อยู่แล้วเอาขนมมาให้ มาเอาขนมเร็ว นั่นเอาลูก คนละอันกับพ่อ <laughs> อ้าว ขอบคุณค่ะ อานมเร็ว ออโต้ไปไหนอะ เอานม นมมา
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คุณครับ มีการส่องอีกโอ้ อดใจไม่ได้อีกแล้ว เอาพี่เชษ
ขอบคุณครับ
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 ครับกินข้าวอะไรลูกกินข้าว
โอ้ตก
เจอ ให้แม่เลยให้แม่ แม่เออ
ห้ามกินเลย
นี่บ้านป้านกนะคะ บ้านป้านกสามหาเสียงป้านกแจกขนมแม่ชี
อะไรหาเสียงอะไร
ขนม บ้านป้านกสามคน
บ้านสามคน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ้านพี่ชง
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยมีเงินทองเยอะเยอะ
ว่าจะให้ครัวละสองคนนะนี่
อ้าวเขาเออขอบคุณค่ะ
ค่าสามคน
ขอบคุณค่ะให้ร่ำให้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่สวงกับน้องปุ้ยสาม
รวย เออขอบคุณค่ะ ขอให้ร่ำให้รวย
ค่ะ
พอร่ำพอรวยเด้อ
สาธุค่ะขอบคุณพี่แสมแพมนะคะอันนี้บ้านปนก
ค่ะ
อันนี้พี่บ่าวนกค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
<laughs> เดินหาเสียงนะแม่ <laughs> หกนาทีแล้ว โอ้จะได้ไหมเนี่ย สองอันสองคน ขอบคุณค่ะแซบได มาจากเมืองเหนือ เอออันนี้ป้าสั้นเมียลุงฤทธิ์ค่ะ อันนี้บ้าน ลุงชาดีนะ ให้แกก่อน ไม่ได้ลงไป เอาเดี๋ยวไม่เจอ ให้ขนม อย่าลืมกาวหนูนะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
<laughs> บ้านคุณหมอตุ้ยนะคะ คุณหมอตุ้ยก็ให้สองอัน นายาน เอาขนมมาแจก ขนมอะไรนะ ขนมเปี๊ยะ แม่ชีให้มาอยากให้กินทุกคน หนูก็เลยเดินหาเสียงเลย <laughs> ได้ไม่เยอะ ทำกับข้าวเหรอ ทำกับข้าวเหรอ
หยังก่อ
ทำกับข้าวเหรอ
บอ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ไม่ให้เห็นหน้าเลย อันน้องโดมนะเลี้ยงวัวสองตัว ให้คนละอันนะลูก พ่อไปไหน
เกี่ยวยา
อ่าขอบคุณครับ
ไปเบือหารถเจ๊ขนม
หาเสียง
หาเสียง
แม่ที่ฝากมาเลยอยากให้ได้กินกัน ไปบ้านประเวิน
กินข้าววันกินเงินข้าวก็มาเลย
อ่า คนละอันกับลุงเวิร์น
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะสาธุ
เด้อขนมมาให้ป้ากิน
ค่ะ เอาให้ขนม แม่ซีฝากมาแจกกัน ขอบคุณค่ะอ้าวคือ ค่ะขอบคุณค่ะอืมต้องห่วงหรอก
ขอให้อยู่ดีมีแฮง
สาธุขอให้แม่ซีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวย <laughs> ของพี่แสม คุกกี้ คนละอัน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอให้ร่ำรวยนะ
<laughs> สาธุ ยุงกัดหรืออะไรคันคันเอาย้ายเข้าบ้านแล้ววันนี้ลม ลมแรงแรง ได้คนละอัน อันนี้ช่างเบิร์ด
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เดินทางก่อน อาเดียอยู่เปล่า อาเดีย ไม่อยู่ ป้าบีอยู่ไหม เอาขนมมาแจก เอาขนมมาให้ ขนมมาจากเมืองเชียงใหม่ลำปางนู่นน่ะ อร่อยเถอะ มาวะ จะบีอยู่กี่คน อย่าไม่สูบบุหรี่
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปบ้านยายกิมพรมาอ่ะเอาขนมมาให้
อ่ามันก็อืมโอ้
วันนั้นหนูใส่ตะกร้าให้ยายอยู่อันนึง
เห็นอยู่
ของยาย
ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ
ในอากาย บ้านอากายสามคนนะยาย
ค่ะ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 
อ่าค่ะ อันนี้ฟันน้องกายนะ
เออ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 อยู่ดี
สาธุค่ะ
มีแห้งเด้อได้ฝนฟ้าใส่เด้อหมอมเด้อสาธ
สาธุขอบคุณค่ะขอบคุณพี่แสมด้วยนะพี่แสมซื้อมาอันนี้บ้านไอ้น้องดาวนะคะ
ุ ค่ะค่ะ
บ้านเขาห้าคน บ้า ไปไหนนี่ แม่ไปไหนลูก อากาศ ยาย เนี่ยเอาน้องขนมมาให้แม่ซีฝากมา ได้กี่อันไหนเดียว
ลูกที่อย่างเมื่อกี้นี่ค่ะ
ได้แค่นี้ ห้าคนห้าชิ้น อ่าขอบคุณค่ะ
เออค่ะขอบคุณหลายๆเด้อ แม่ชีอยู่ดีมีแห้งเออมีแต่ความสุขความเจริญเพราะอย่าผ่านมาอย่าไกลของจากไรอย่ามาปากลูกเด้อสา
สาธ
ธุมีแต่ความ
ุขอบคุณค่ะพี่เสม
จ้า
ใจอวยพรอย่างดีเลยอ่ะ เอาก้อนนี่ป้าให้อะไรเนี่ยเอา แบบนี้อ่ะ
ครับเร็ว ครับก่อนครับ
สองอันลูก ป้า ชิล ชิลเวนเดี๋ยว ไปไหนแล้วยายพา อ่ะ ขนมเชียงใหม่เจ้า
ขอบคุณเจ้า
บ้านปนนนะคะ
หมูห่อสมงัว ใส่กรอกใส่กรอก อ่าใส่กรอก มาม่วงซุป
ฮัลโหลเดี๋ยวนี้เจ๊
เดี๋ยวไม่ทั่วถึง ไม่รู้ใครขาดใครเกินมั่ง เอ้าสี่คนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ